ฝ่ายแดง ซ้ายสายฟ้าฟาด บวกหมัดแข้งหนักหักเหลี่ยมฝีมือเขาคือเพชรไชยา ศิษย์ผู้พันตู่ และฝ่ายน้ำเงินมวยลูกฟิตจากที่ราบสูงเข่าดุศอกแรงแทงสลบ บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ครับมวยคู่ที่2ครับ ฝ่ายแดงเพชรไชยาศิษย์ผู้พันตู่ชื่อ เพชรไชยาหมันเงาะอายุ16ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีชกมาแล้ว74ครั้งชนะ51แพ้14เสมอ9ครั้ง ฟอร์มข้างหลังเป็นฝ่ายชนะคะแนนฟ้าเป็นหนึ่งปออ่าวทะเลบางสะเลที่เวทีมวยไทยรัฐ ส่วนฝ่ายน้ำเงินบุญหลงศิษย์เบญจมะหรือสุนทรบางน้ำเปรี้ยว ชื่อกฤษดามูลสารอายุ16ปีเป็นชาวจังหวัดยโสธร ชกมาแล้ว74ครั้งชนะ56แพ้15เสมอ3ฟอร์มครั้งหลังเป็นฝ่ายแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ไปยกที่3ยอดขุนทัพปอเพชรไข่แก้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
บนเวทีครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
เหมือนคู่แรกนะพี่ชัยนะ
ครับ
นักชกพันข้าวเหนียวเจอกับชลบุรีเนี่ยคู่แรกนี่ขอนแก่นเข้าวินไปแล้ว
ใช่เป็นมวยรุ่นใหญ่นะ ครับ
คู่นี้เดี๋ยวดูครับว่า ยโสธรเจอกับชลบุรีจะออกหน้าไหนนะครับ ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ครับ เพชรไชยากับบุญหลง
มวยรุ่นใหญ่นี่เป็นมวยที่ออกอาวุธกันรุนแรงครับ
คู่แรกเห็นไปแล้วไงหนังตัวอย่างโอ้โหออกอาวุธทีนี่แหม่แสบแก้วหูเลยนะครับ
รุนแรงใช่ ออกอาวุธ ดังลั่นสตูเลยครับ
ครับ แหมอากาศหนาวๆด้วยนะโดนเข้าไปแสบเหลือเกินนะเอาตามต่อกับพี่บุ๋มเลยพี่ป๋าครับ
นี่เป็นคู่ที่2ครับท่านผู้ชมครับ132ปอนด์นี่เท่ากับคู่แรกเลยนะครับคู่นี้เพชรไชยาศรีผู้พันตู่แดง บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว มุมน้ำเงินนะครับเมื่อก่อนทำการชกนี่เห็นฉัตรชัยน้อยสิทธิ์เบญจมามาด้วยนะเป็นมวยเล็กๆที่เราเคยบรรยายกันตั้งแต่สมัยเวทีมวยเป็นริ้วเลยนะ
โอ้ยเจ้าหมอนี่เขาเรียกว่าบุรพาไม่แพ้
โอ้โหสุดยอดนะฉัตรชัยน้อย
เป็นลูกของเจ้าของค่ายนะลูกคุณแดงเนี่ยเจ้า
เลยไม่ธรรมดานะ
วันนี้คุมทีมมาเองเลยชัดชัยน้อย
มาเองเลย
นี่ฝ่ายน้ำเงินบุญหลงนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านเดินเข้าหาขยับแล้วหมัดขวานี่ใส่ไปก่อนเลยครับรุ่นใหญ่132 ปอนด์อีกคู่หนึ่ง
ใช่แดงนั้นเพชรยาสิทธิ์ผู้พันตู่นะครับเคยชกกับฟ้าเป็นหนึ่งมาแล้วด้วย
ก็ เพชรชัยยาก็เป็นฝ่ายชนะฟ้าเป็นหนึ่งไปไหน
ใช่
ดูโยกกันไปขยับกันมากรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับจากเวทีมวยราชดำเนิน
วรศักดิ์ภักดีคำผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดฉะเชิงเทรานะเนี่ย
วรศักดิ์ โอ้เป็นกรรมการสุดยอดอีกคนหนึ่งครับรายนี้ ดูครับ นี่คือเกมความสนุกของยี่ห้อยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัย
สี่ตัวนี่หมุนต่อยก็ได้หมดนะครับฟ้าเป็นหนึ่งชนะชัยเพชรชัยยาบุญหลงนี่ต่อยได้หมดเลยนะ
มวยรุ่นใหญ่เนี่ยอาวุธมวยต้องระวังนะครับโดนตรงไหนมีสิทธิ์นับน็อกทั้งนั้นเลยทุกวินาที
สี่ตัว โดน โอ้ถ้าโดนก็เน่าอ่ะพี่บะ
ดู
เน่าเลยล่ะ
นี่ฝ่ายแดงนี่จาก ชลบุรีนะครับน้ำเงินมาจากสระบุรีเลี้ยวขวายโสธร
โอ้โหมาไกลหน่อย
แต่ว่ามาอยู่ที่8 ริ้วนะ
ซ้อมอยู่แปดริ้ว
เมืองธรรมะพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธรนี่มาอยู่กับน้าแดง
มีฉัตรชัยน้อยอยู่ที่มุมด้วยนะ
สิทธิ์เบญจมะหรือว่าสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ครับ
โยกขยับขยับเข้าหานี่เป็นยกแรกเท่านั้นนะครับ ซ้ายคอยยับคอยแย่ สายตาคอยดูครับอ่านใจกันนิดนึงมวยคู่นี้แข้งขวาเตะติด
เป็นมวยขวาทั้งคู่นะครับ ยืนใกล้ด้วย ออกอาวุธนี่ไม่ค่อยจะหลุดเท่าไหร่ครับยืนใกล้ๆแบบนี้จะเหวี่ยงไปถ้าบังไม่ทันก็รับเต็ม
คอยแย่ตัดล่างไปเรื่อยแล้วครับ บุญหลงฟันด้วยศอกขวา
เข้ามาผิดจังหวะครับ
แม่ถ้าดูทรงนี้นะมีสิทธิ์นับน็อกอีกคู่นึงครับคุณผู้ชม
จระเข้เขียวนี่เดี๋ยวรออีกแล้ว
มา ดูการเตะดูการออกอาวุธของมวยคู่นี้เห็นไหม ความหนักความแรงเสียงดังฟังชัดนะครับเวลาโดนกันแต่ละทีเนี่ย
ถ้าฟังเสียงจากจอโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนี่เห็นชัดเจนนะครับเสียงนี่แม่เซนเซอร์ลาวเลย
แล้วปีกองของเราก็เร้าใจดีเหลือเกินนะ
แต่ละแข้ง
ขยับใกล้ๆครับบุญหลง
และช่วงปลายยกปีเชิดกองรัวแบบเนี้ยพวกนี่หล่นได้ด้วยนะครับ
คุณเห็นไหมว่าในอดีตเนี่ยเคยมีบุญหลง สอเพลินจิตโอ
มวยเป็นริ้วไงบุญหลงบุญหลาย้นะ
นั่นดังมากสุดยอดเลยนะ
สองตัวนะ
แต่ว่าลายนี้บุญหลงบางสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ถ้าบุญหลงกับบุญหลายนี่ฉายาเขาแฝดนรกไงสมัยก่อนแม่แฝดนรกนะ
เจอหมัดขวา คู่แฝดนะคู่แฝด โดยเฉพาะการจัดมวยแฝดนี่ต้องยกให้กับโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ
เพชรเอกเพชรโท
นั่นมวยแฝดดังๆทั้งสิ้นครับชายเล็กชายใหญ่
เป็นไง ชายใหญ่อีก
บุญหลายบุญหลงโอ้โหเยอะหลายคู่เลย
3-4 คู่เลย ถ้าพี่น้องก็ก้องธรณีสามารถนะ
นั่นล่ะ
หมดยกที่หนึ่ง
ว่าที่โปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินนะอ่ะบรรยากาศศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยมอบ 3,000 บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ 10,000 บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางนะครับ อ่ะตามต่อคู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดยกที่ 2 ติดตามกับพี่บุ๋มพี่ป่าครับ
ยก2นะครับเพชรชยาศิษย์ผู้พันตู่แดง132บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว132ปอนด์เท่ากันยกแรกนี่ปล่อยให้ดูชั้นดูเชิงพอแล้วเดี๋ยวยก2นี่ต้องเข้มแล้วคุณทรงชัยมาคุมด้วยนะ
คุณเห็นไหมคุณอนุมัติ ในช่วงนี้การแข่งขันมวยทีวีเนี่ย
เป็นไง
เยอะมากเลย
โอ้ยเข้มข้น
นี่แต่ว่าไทยรัฐทีวีของเราตรงนี้เอาตรงไหนสู้รู้ไหม โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณจากศึกวันทรงชัยซึ่งเป็นศึกที่แฟนมวยยอมรับทั่วประเทศครับตรงนี้แหละครับสู้กันไปครับการแข่งขันมวยทีวี
เอาชื่อคุณธงชัยมาต้องเอานักมวยมาด้วยนะ
นี่มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
เอามวยดีๆมา
นี่ นะยอดมวยไทยรัฐตรงนี้นะที่เราต่อสู้กันมาในนัดที่20แล้วมั้งเนี่ยตรงเนี้ย
นัดที่20ได้ละ
นะ เนี่ยทุกบ่ายวันเสาร์ 3 โมงเย็น
เริ่มมาตั้งแต่เสาร์กันยายนเป็นต้นไปเป็นต้นมานะครับ
นี่แหละครับ ก็ถือว่าไม่ทำให้พี่น้องแฟนมวยผิดหวังแข้งขวาสาดแข้งขวาเตะครับ
ทรงเนี้ยเพชรชัยยาคงจะรอจังหวะ2ครับปล่อยบุญหลงนั้นเดินจังหวะขยับวางแข้งขวาก่อนถ้าหลุดมาก็โต้ขวาคืนนะครับ
นี่ ต้องโต้ ต้องเอาคืนตลอดครับและโดยเฉพาะกรรมการของเราที่ตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐครับจากเวทีมวยราชดำเนิน
วรศักดิ์ภักดีคำครับขอบคุณไปยังคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลนะครับคุณไพรปัญญาลักษณ์และคุณศิลเดชสุวรรณครหรือว่าบิ๊กติ๊กด้วย
นั่นท่านในสนาม เวทีสตูดิโอและพาร้อยหนึ่ง มา
วางแข้งขวาสวยครับสองแข้งนี้
ต้องระวังแล้วครับ อาวุธที่ออกของทั้งคู่ จัดจ้านหนักแรงต่างฝ่ายโอ้โห้
โอ ย
ซ้าย
มาอีกแล้ว
มาเฉียวปลายคางครับ ปลายปลายนะโดนปลายปลายนะ
น้ำหนักไม่ได้ทิศทางอ่ะได้แล้วนะครับแต่ช้อนเข้าคางแบบนี้เดี๋ยวหงายหลังตึงอีก
มาเมื่อสักครู่ถ้าขยับลึกเข้าไปอีกนิดนึงมีสิทธิ์หลับแล้ว
จระเข้เตรียมขยับแล้วเตรียมขยับควักกระเป๋าอีกแล้ว
จ่ายตลอดครับจระเข้
<laughs> มานี่ไม่ผิดหวังเลยครับอย่ามาตัวเปล่านะจระเข้มาเตรียมเงินมาด้วยนะเพราะนับน็อกตลอดเวทีนี้
นี่แหละครับคือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยการกลั่นกรองวิเคราะห์โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ ก็ถือว่าเป็นศึกมวยที่แฟนมวยยอมรับทั่วประเทศแล้วครับจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับ
เสียงดีน่าไปประกบมวยนะโปรโมเตอร์เนี่ยเสียงดีนะ
ฮะ โอ้ยร้องเพลงเพราะด้วย
<laughs>
<laughs> นี่แข้งขวาสาด
สวยคืนมา
ตามด้วยแข้งขวาติดบัง
ลูกเมื่อกี้ทำไมยกกาดบังก่อนนี่ขึ้นก้านคอแล้วนะครับ
เอาละครับ
เพชรชัยยาเห็นเลยแม่มาจิ้มหมัดแทงขวาสวย
เข้มข้น ซ้ายยับแล้วเตะด้วยขวาโต้ตลอดเอาคืนตลอดไม่มีการให้กินเปล่าครับ
เพชรชัยยานี่เป็นมวยที่รอจังหวะ2ได้สวยนะครับโอ้ตัดลำตัว แต่กาดหลวมไปนิดนึงครับเพชรชัยยาบวกอีกแล้วบวกคืนไม้ขวา
โอ้
เตะส่งมุมเลยแข้งนี้เพชรชัยยา
นี่คือความสนุกของการจัดวันทรงชัยครับที่ตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐครับ ใส่กันสู้กันสนุกสนานมากไม่หลุดไม่ห่างครับเข้มข้นเกาะติดสถานการณ์กันตลอดทุกวินาที
แต่ละแข้งนี่แม่ถึงใจคุณนายผู้ว่าจริงๆเลยแต่ละแข้งที่ออกวันนี้มันเสียงดังฟังชัด
ยังอีกยาวครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย นี่เป็นเพียงปลายยกที่สองใกล้จบใกล้หมดยกครับ
ยกหน้ามีในไหมเดี๋ยวดูครับชวนทะเลาะในหรือเปล่าเดี๋ยวดูด้วยนะครับในยกที่3 บุญหลง
สายตา คอยดู ขยับใกล้ๆ อ้าวว่ายังไงใครออกใครทำออกก่อนได้เปรียบหมดยกที่สอง
ภาพช้าของมวยคู่ที่2ยกที่2ที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายแดงเพชรชัยยานี่หวดแข้งขวาเข้าไปลำตัว ฝ่ายน้ำเงินก็โต้ขับครับบุญหลงเตะขวาโต้กลับแต่ช้าไปหน่อยฮะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก
เมื่อกี้เห็นต่างคนต่างโดนพอโดนเสร็จพยักหน้าแม่เยอะหยันกันหน้าดูนะมวยคู่นี้
ครับ ใช่ อาวุธรุนแรงกันทั้งคู่เลยครับ
ครับ เอายกที่3อย่ากระพริบตาครับตามต่อกับพี่บุ๋มแล้วก็พี่ปะครับ
ไปบนเวทีครับยกที่3สถานการณ์นี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ2ยกกางเกงสีน้ำเงินบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวเดินเข้าหาครับออก แข้ง แลกกันนะครับกางเกงสีแดง2ยกดูดีกว่านิดนึงพี่ป่าจังหวะ รอจังหวะ2แล้วก็วางแข้งขวาเนื้อ
เอาละครับก็เรียกว่าผ่านไป 2ยกนี่ใส่สดกันสนุกไม่ห่างเกาะติดสถานการณ์กันแบบตลอดมันแน่นอนครับคุณผู้ชมติดตามครับในยกที่3 แข้ง
ไปยกได้ก้านคอด้วยเอาดูในหน่อยมีไหม ชวนทะเลาะแล้วน้ำเงิน
ขยับใกล้ๆ แข้งซ้ายหลุดจะโตโตเลยแข้งหลังโอ้โหจัดจ้านเสียงดังฟังชัดลำตัวเต็ม
เพชรชยานี่ดึงเหลี่ยมนิดนึงครับแล้วก็โต้ ใช้จังหวะวงนอกครับตอนนี้กางเกงสีน้ำเงินนี่เดินเข้าหาแล้วต้องเปิดเกมแล้วพี่ปะ
รอเลยเตะขวาต่อยขวาครับอาวุธสำคัญของทางด้านเพชรชัยยา
มาเป็นลูกคู่ไงมาเป็นลูกคู่มาอีกแล้ว
เอาละครับเอาละครับใครยุบใครเยี่ยวเสร็จทันทีนะครับคุณผู้ชม ติดตามชมและให้คะแนนด้วยนี่ความสนุกของมวยคู่นี้ไม่หลุดไม่ห่างครับ
โอ้ชกแบบนี้นี่มองอนาคตไปถึงยก5เลยนะเนี่ยนี่ยก3แล้ว ประกบในเป็นยังไงจิ้มขวาเด้งตีคืนขวามาเหลี่ยมนี่ยังทันกันอยู่นะครับข้อยังแข็งแรงกันดียังตีกันไม่ได้ผลักออกไปครับเพชรชัยยา
มา พยายามจะเกาะในครับบุญหลงไม่ยอมครับค้ำยันค้ำแทงไปเรื่อยครับเพชรชัยยา นี่ครับแข้งขวาจัดจ้านมาก
ในนี่พยายามดันออกเลยนะครับเพชรชัยยาแล้วก็วางแข้งขวากระดาษยาวๆออกไปน้ำเงินบุญหลงนี่ชวนทะเลาะในแล้วเพราะอยู่ข้างนอกนี่โดนเยอะกว่าจังหวะช้าไปกว่าครึ่งก้าวนี่จังหวะช้าไปนิดนึงนี่โดนแข้งขวาเลยพี่ป่า
อาศัยหัวใจครับโดนเยอะนะครับบุญหลงโอ้โหแต่ละแข้งนี่สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านแล้วครับ แต่ยังขยับเดินเหมือนเดิมครับบุญหลง
เดินเข้าไปนี่ระวังไปหลงแข้งขวาด้วยนะขวามาอีกแล้วเนี่ยตัวเองจับจังหวะวางขวาก่อนไม่ได้ไงพี่ป่าพอวางไม่ได้รับก่อนก็โดนทุกที
ไอตอนนี้มันหล งแล้วล่ะแข้งขวานี่รับไปหลายดอกหลายลูกครับ สะเทือนแล้วครับ ขยับแข้งขวาโอ้โหดูครับแต่ละแข้ง หนักแรงมาก เพชรชัยยาบุญหลงพยายามติดในค้ำแทงไม่แทงได้ไม่ได้ตีด้วยเข่าขวาซ้ายไม่ตีตีขวา
ต้องเดินให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับบุญหลง เพราะชื่อบุญหลงถ้าเดินเดินเดินไปแบบนี้นี่หลงแข้งนะพี่ปะขวา
นี่ครับนี่ครับซ้ายฮุกแล้วตามด้วยแข้งขวา ทำอะไรไม่ได้แล้วอ้าวเจอหมัดอีก พยายามออกคืน โอ้โหดูครับดูครับแต่ละแข้ง
โอ้โห นี่เอาก้านคอเลยนะเนี่ย
แม่เป็นต้องบอก
แม่ จระเข้คว้ากระเป๋าเตรียมนับตังค์แล้วพี่ปะ
ว่าเป็นมวยใหญ่ที่มีคุณภาพอีกคู่นะครับคู่นี้
มาไหม ในเริ่มจะเฮแล้วนะครับบุญหลงมันยังไม่ต่อเนื่องไงรอประกบใน บวก
เดินไวเดินแทง
หมดไม่ได้เลยนะเพชรชัยยาหมดนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
อย่ายุบอย่ายุบนะ
เพชรชัยยาว่ายังไง โต้ไหมโต้ไหมนี่คำไว้
คำ แล้วแทงไปเลยครับบุญหลงเอาไว้ไงคำยันแล้วแทงซ้ายเต็มเต็มยุบไปยุบยุบไปยุบ
เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับบุญหลงบุญหลงบวกโอ้โห
มา โอ้โห แม่สุดมัน
เข้มข้นเข้มข้น
ต้องบอกว่าสุด
ภาพช้าของมวยคู่ที่2ยกที่3ที่ผ่านมาครับ ฝ่ายแดงเพชรชัยยาเนี่ยต่อยเข้าไปต่อยขวาเข้าไปเตะขวาตามเข้าลำตัวเลยครับ ฝ่ายบุญหลงก็พยายามเตะขวาโต้โดนเพชรไชยาเตะขวาสวนคืนครับออกอาวุธกันแบบหนักๆแรงๆเลยครับ ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
นะครับ3ยกที่ผ่านมานี้กางเกงสีแดงนี่ทำได้ดีนะครับเตะขวาต่อยขวาใช้วงนอกครับขณะที่ปลายยก3บุญหลงนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาประกบในตีแล้วแทงได้2ทีครับแฟนมวยในห้องส่งนี่เฮเลยพี่ปะยก4นี่ต้องชวนทะเลาะต่อเนื่องนะบุญหลง
แม่ถ้าบอกว่า
อยู่ห่างไม่ได้นะ
ถ้าบอกอนาคตนี่บุญหลงนี่
ดูดีเลยนะ
น่าจะดีนะน่าจะดีนะแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าทางด้านเจ้าเพชรไชยาจะยุบหรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม
ยุบย่นย่อเหี่ยวนิดเดียวไปเลยต้องวางขวาให้ต่อเนื่องแบบนี้แล้วครับในมีไหม
มาว่าตอนนี้มันเตะตลอดแล้วคำแล้วแทงไปเรื่อยครับซ้ายของทางด้านเจ้าบุญหลงเพชรไชยาต้องตั้งรับแข้งขวาคอยสาดต้องคอยเตะต้องขยันด้วยแข้งขวาพยายามโต้คืนเดินไว้ครับบุญหลง
ต้อง
ซ้ายติดเจอหมัดขวาหมัดขวาแข้งขวาโต้คืนเอาละครับ
บุญหลงต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับต้องประกบในแล้วต้องชวนทะเลาะแล้ว
มัน เกาะติดสถานการณ์กันตลอดครับมวยคู่นี้ไม่หลุดไม่ห่างครับไม่มีจาก มา เตะขวาต่อยขวานี่ใช้การได้ดีเหลือเกินนะครับ เพชรไชยา
ความในการออกอาวุธวงนอกนี่กางเกงสีแดงนี่ทำได้สวยเลย
โอ้โหถ้าบอกว่าคัดคู่ดูเดือดคู่นี้ไม่ผิดหวังเลยนะ
น่าคู่นี้แม่น่าสนใจเลยนะ
มา
เพราะใส่อาวุธกันมาตั้งแต่ยก1 2 3นี่ยก4แล้วยังไม่หยุดเลย
แลกใส่สู้กันสนุกจริงๆครับคุณผู้ชมนี่เป็นยกที่ 4แล้ว
มันทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคู่นี้โอ้โห
ให้อะไรให้ตอด
โอ้ขวาขวาคืนมาคืนมา ทันกันหมดเลยตอนนี้
มา ต้องบอกว่าอาวุธ
ในว่ายังไง
ทันกันทุกอย่างครับทั้งแข้งทั้งหมัดครับ
ใครหมดก่อนนี่ยุ่งเลยขวาโอ้โห
เอา โอ้โห แข้งขวาแข้งนี้สวยงาม
โอ้โหสองแข้งหยุดอ้าวหยุดเลยสามแข้ง
ลุ้นกันที่
ว่าไงในมีไหมในของใคร
ดู
ไม่
ตอนนี้ลุ้นที่ว่าใครจะยุบแล้วครับ ยุบหรือเปล่าแต่ขวาต่อยขวาอาวุธสำคัญของทางด้านเพชรไชยา
หมดก่อนนี่ไปเลยพี่ป่าคู่นี้เดี๋ยวดูนะครับบุญหลง
นี่แหละ อีก1 นาทีในยกที่4ปลายยกโอ้โหมันเยี่ยมมากครับคู่นี้สุดยอด
แม่เพชรชัยยานี่เปิดก๊อกสองมาก่อนเลยดันเข้าไม่ติดแล้วน้ำเงินบุญหลงว่าไงขยับเข้าไปวางแข้งขวา แม่เกี่ยวล่างแทงไหม โต้ทันไหมบุญหลง
อ้าวใครปากเขียวหน้าเขียวแล้วก็เรียบร้อยทันที
โอ้โห ขวา
โอ้โหแข้งขวาใช้การได้ดีมาก
โอ้ใส่กันไม่หยุดเลยโอ้โห
สุดยอดสุดยอดจริงๆครับนี่ครับขบวนทีวียี่ห้อของยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัยครับที่ตรงนี้ครับทุกวันเสาร์
ขวา โอ้โหใส่กันไม่หยุดท่านผู้ชม ก๊อกสอง บุญหลงจังหวะช้าไปนิดนึงครับยกนี้แม่ยก3นี่ทำดีเลยปลายยก ยกที่4จังหวะขยับนิดนึงขวา จิ้มลำตัว
อ้าวหยุดทั้งหยุดจะทำท่าจะหยุดนะครับบุญหลง
หยุดไม่ได้นะมวยแบบนี้มันต้องมีวินาทีทองด้วยบุญหลงโต้ทันไหม
แข้งขวา เอาทำท่าปากเขียวทำท่าหยุดครับบุญหลงถ้าหยุดแล้วโอ
หายใจเป็นปลาเงินปลาท้องแล้วพี่ปา
ย รับแข้งขวา
วินาทีทอง
สุดยอดเยี่ยมยอดครับเอาขวาเตะไม่เตะเตะไม่เตะหมดยกครับหมดยก
โอ้โหเข้มข้นเข้มข้น
มวยคู่ที่2เราผ่านมา4ยกนะครับเป็นภาพช้ายกที่ 4 โอ้โหเจียวจ้าวดังลั่นเลยครับ
มันเป็นยังไงอะพี่ชัยเจียวจ้าวเหลือเกิน
ฝ่ายแดงครับเพชรชัยยานี่หวดแข้งขวาไป
ครับ
กับฝ่ายน้ำเงินบุญหลงก็รอจังหวะนี่ต่อยขวา นี่เพชรชัยยาหวดแข้งไปเสียงดังสนั่นเลยครับ ลั่นสนามแฟนมวย ขึ้นยกสุดท้ายครับ
โอ้สถานการณ์นี่คู่ขี้สูสีเนาะ
เป็นยกสุดท้ายที่ คู่ขี้สูสีครับชิงดำ
อ๋อเอายกสุดท้ายชิงดำครับ
ยกที่ 5 ยกสุดท้ายผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับวรศักดิ์ภักดีคำเรียกนักมวยทั้งคู่มาแล้วปลายยก 3 น้ำเงินนี่มีฮึดขึ้นมาพอยก 4 ผิดจังหวะนิดเดียวครับโดนแข้งขวาเข้าไป 4-5 แข้งถึงก็หยุดช้าไปเลยยก 5 ต้องเดินต่อนะครับบุญหลง ถ้าเดินแบบนี้หลงแข้งเลยนะพี่ป่าเนี่ย
แม่ต้องบอกว่าความกดดันนี่ไปเกิดขึ้นกับทางด้านบุญหลงครับเพราะฉะนั้นต้องช้าไม่ได้ครับต้องให้เร็วกว่าเก่าด้วย พยายามเดินครับติดในปั้มตีไม่ได้ครับสู้ในเลยเจ้าเพชรชัยยาหนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้แต่ว่าแข้งขวามันใช้การได้ดีเหลือเกิน
พอผิดจังหวะนิดนึงผิดเหลี่ยมนิดนึงนิว แม่วางแข้งขวาเข้าไปเล่นเอาบุญหลงนี่ถึงจะหยุดเหมือนกันนะพี่ป่าโต้ไม่ทันเลยยก 4 รับเยอะเดี๋ยวขยับโดนแข้งขวาอีกแล้วเนี่ยขยับถีบยันเอาไว้
แต่ก็ต้องเป็นถือว่าเป็นมวยที่หัวใจเยี่ยมยอดครับขวาเตะโต้คืนบุญหลง เดินต้องเดินให้จริงครับมาเดินเดินหยุดหยุดอย่างนี้แล้วก็ไม่สวยไม่ดีแน่นอนโอ้
พี่ป่าชัดชัยสิทธิ์เป็นชัดชัยน้อยสิทธิ์เป็นจมาบอกพอแล้ว ต้องเดินต่อนะเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับนักมวยทั้งคู่ไม่ได้นะครับ ระฆังยังไม่หมดยกสุดท้ายยังไม่ดังเกรงขึ้นมาอะไรก็เกิดขึ้นได้
ทำไมถึงพอดูชนะหรือยังไงไม่ได้เป็นคนตัดสินนะต้องรอกรรมการ
ขยับไปก้าขวา
ต้องรอกรรมการ ตีขยันไปเรื่อยครับทางด้านเพชรชัยยา เอาไม่เดินไม่เข้าครับบุญหลง รับแข้งขวาหมัดขวา
หมดก็หมดเจอกันนี่แม่
รับเยอะ โอ้
เข้มข้นเข้มข้น
รับไปชุดใหญ่เลย
เอาต่างคนต่างมั่นใจ อีก1 นาทีกว่า
อยู่ที่กรรมการละ นะ ขยับว่าแข้งขวาเตะติดแข้งขวาเตะลำตัว ไม่เดินเสียหายเสียรูปเสียทรงโอ้แบบนี้
เสียลูกเสียทรงเสียเหลี่ยมคะแนนหรือเปล่าไม่ทราบ
มันจะเสียโอกาสหรือเปล่าเดินอยู่ดีๆแล้วมาจุดนะ
ขวา
บุญหลง
มาเสียจังหวะไปเองนะ
นี่แหละบางครั้งนี่นะเสียจังหวะเสียโอกาสนะเดินทำดีๆแล้วก็เจ้าตัวมาห
ไปหยุดนะ
ยุดเฉยเลย
ไปสต็อปเฉยๆไง
และเป็นโอกาสของทางด้านเพชรชัยยาครับในช่วงปลายยก
แล้วเพชรยามวยฝีมือจังหวะคุมแบบนี้ลำสบายเลย
โอ้โห
จังหวะคุมเดี๋ยวขยับขยับวางขวา
ดูครับ ก็ต้องรอการตัดสินของกรรมการแล้วครับ เหลืออีก35วินาที
ชัยชนะจะเป็นของใคร
แม่มองดูแล้วนี่ในช่วงตอนหยุดปลายยกนี่ไอ้เจ้าเพชรชัยยาแข้งขวานี่ทำงานได้ดีเหลือเกิน
โอ้โห ขวาผ่านตลอดเลยนะ วางขวาขวายาวขวายาวขวายาว
ผมว่าบางครั้งมันจะเสียโอกาสนะ ถ้าเดินทำได้ดีเดินแทงได้ดี
แล้วไปหยุดไงนะมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ
หยุดเพราะอะไรหมดหรือเปล่า
อ
ต้อังคำถามตรงนี้นะ
นนี้เป็นคำตอบเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวก็รู้ละ
เอาละครับใกล้จบใกล้หมดยกแล้วครับปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกมอีกนิดเดียวหมดยกแล้ว
เนี่ย ต่างคนต่างมั่นใจแล้วเนี่ย หมดยกสุดท้าย ผู้ชนะมีเพียงคนเดียวครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามนะครับมวยใหญ่อีกคู่หนึ่งดาวเด่นลูกเมืองเพชรหรือช.5 พยัคฆ์กับมงคลกกรรมนาถ กรรมการวรศักดิ์รับคะแนนทั้ง3ด้านและผู้ชนะครับฝ่ายแดง เพชรชัยยาศิษย์ผู้พันโตครับ
แม่ยกสุดท้ายไปเต้นซะประมาณ1 นาทีกว่าๆมงทางบุญหลงนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
โอ้โห ยกสี่แพ้ทั้งยก 5